ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พา FC มาวัดป่าดงนาเพลินนะพี่น้องผู้ชม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมีแนวมุ่งนี่
โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดโดนเนาะพ่อเนาะ
นี่เด็กกำลังเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังไว้อยู่นี่ละ
ครับผมอ้าวจึงว่ามา
ซอยได้ซอยแนวมุ่งได้งวดนี้
ครับผมโอ้เฮ็ดหลังไม้นี่ตัวนี้
แต่ว่า โครงสร้างเฮ็ดโครงสร้างไว้อีกหลังนึง
ครับผมเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวเฮ็ดบ้านเลยมาเฮ็ดกุฏิไว้
ครับผมห้างใจพระภิกษุเพิ่นก็มาบวชเขามาอยู่นำเนาะ
มาพักมาเยี่ยมบางทีแหม่
ครับผม
เพิ่นฉันจวนมาเยี่ยมจักเดือนนึงสิ15 มื้อก็พัก
ครับเฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่พ่อ
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนี่ละ
เฮ็ดมาเรื่อยๆติ
งวดนี้ละงวดนี้ละงวดนี้ละ
ว่าครับผมโอ้วันนี้สิได้มุงหลังคาเลยเนาะ
แต่ว่าราคาสิขวานำมาละ
ครับผมเดี๋ยวให้พระครูเพิ่นขอ
ขอน้ำผู้ใดเนาะขอน้ำผู้ใดเนาะ
อนุญาตครับผม ครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมวัดป่าดงนาเพลินถือเพิ่น
กำลังเฮ็ดกุดรองรับนี่ละ
คณะกรรมการหรือพ่อนี่เพิ่นก็มาเฮ็ด
เลขก็ให้แล้ว
ซอยกันนะพี่น้องผู้ชมคนละไม้ละมือกัน
กันนี่ละ
บัดนี้ งวดนี้จะเป็นตัวใดนั่นหรือจะจึงคงเดิมหรือจะเป็นตัวใหม่เดี๋ยวค่อยเอาไปหาพระครูกันถ้าโชคดีแล้ว พระครูก็จะ บิณฑบาตถือขอนมัส ปัจจุปัจจัยกันต่อไปพี่น้องผู้ชมมาเบิ่งกันพี่น้องพระครูอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ
อยู่
อยู่บ่ เบิ่งกันพี่น้องนี่คือเพิ่นร่วมใจกันเฮ็ดกันพี่น้องแอมฟ้ากันนะพี่น้องเนาะ
กำลังเฮ็ดรองรับไว้ตลาดที่พระเพิ่นจอดมาเล่นน้ำเฮามาเยี่ยมเฮา
นี่ครับ ครับผม
พักเก่าขึ้น10ขึ้นก็เรียกของเพิ่น
ครับผมเขาหลายๆงวดอีกบ่อึดแต่พอพิสูจน์มาเนาะ เอาครับผมก็ไปตามมากู้กันครับผม เอาละครับท่านผู้ชม นี่อยู่บริเวณ วัดป่าดงนาเพลินนะพี่น้องผู้ชมมาติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายกันพี่น้อง เอาเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้เพราะว่าวันนี้วันที่13กันแล้วพระครู่ฝันดีได้มาติดตามกันพี่น้องชมว่าพระครู่จะฝันเป็นตัวไหนกันมาดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับ พระครู่อยู่พอดีพี่น้องผู้ชมตามกันมาครับผม
ว่ามันเที่ยง
กับมื้อนี้ แมวน้ำโชคมื้อนี้ก็สิมีนี่เนาะน้องทางนี่เนาะคุณโอ้สองตัวนี้บ่
สองตัวนี้ละ เออ
ครับมื้อนี้อยู่เล่นกันม่วนอย่างมีความสุขเลยพี่น้องผู้ชม บัดนี้มา พระครู่กันครับผม โอ้ไทยรัฐทีวีมา
แม่น
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แต่ว่าเขาบอกเลขเข้าดิเขาให้แมวจับออกไหมเขาบอกเลขเข้าเลย
โอ้ ไทยรัฐทีวีก็มา
แม่น เขาบอกเลขเข้าดิเขาลงเพจอุดรแหม
ครับผมโอ้ครับ
อยู่เพจอุดรมีอยู่ต้นตะเคียนมีอยู่เห็นอยู่
ครับผม
แต่ว่าเขาบ่ได้เอาเลขเข้านี่บ่เขาให้แม่จับผมไหมแต่ว่าก็สร้างมันบ่
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
มันเป็นของไปของมันเนาะ
ครับผม
แมวเฮ็ดให้เขาดีดีนี่เด้
เออบังเอิญที่
นี่เด้เขาเฮ็ดเอานี่เด้เขาเฮ็ดนี่เด้
ครับผม
มันก็มาเข้ากันคือเก่า
เข้ากันคือเก่าเนาะ ก็ค่อยก็เรื่องของประตูกับ25คือเก่าเนาะ
เออมันบาดนี้
เลข
เลขแมวนี่มันไปตกลงไปเลขตะเทียนนี่บัดนี้ต้นตะเทียน
ต้นตะเคียน
เขียนหา
ครับผม
บาด90มันยังเป็นเลขแมวนี่บัดนี้
ครับผม
อันนี้หกประตู
ครับก็เป็นเลขแม่คือเก่า
แม่น
อันนี้ของงวดนี้บัดนี้
บ่ ของงวดต่อไปแต่มันออก 24
โอ้ งวดต่อไป เอา นมัสการครับผม
สาธุสาธุ
ครับวันนี้จะมาตามโค้งสุดท้าย
โอ้สุดท้าย
บางทีแอดก็จะบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเอาเมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายรถ
โอ้ผู้ถ่ายไว้ บ่
อีก3 มื้อนึงนี่ครับครู
เพราะว่าเลขผมบ่เคยเปลี่ยนเนาะ
ครับผมเรียกพระครูบ่เคยเปลี่ยน
ตั้ง โอ้ไปเบิ่งกุดแล้วบ่ไปโปรโมทให้แล้วบ่
ครับผมหมดให้แล้วอีกถ้าเข้างวดนี้ให้พระครูเบาได้หลังคา
แม่นโอ้หลายอย่าง
FC ผู้เพิ่นที่ใจบุญทุนท่านก็มีหลาย
ครับหลายอย่างหลายอย่าง
รองวดนี้ถ้าโชคดี เขาปังๆ3ตัวบน2ตัวล่างนี่
แต่แนวกับวัดบ่ทันได้มีหยังดอกเฮ็ดก็สร้างหลายอย่าง
ครับผม
อันบางคนก็ว่าญาติโยมเพิ่นบางคนว่าโอ้เลขคือเข้าคักแท้วัดบ่แม่นแล้วดอกโอ้
<laughs> เรียกเขาคักแต่ปัจจัยยังบ่หลายแล้วพระครูเนาะ
แม่นเลขเข้าคักแต่ว่าปัจจัยมันบ่หลายผู้ให้แหน่บ่
ครับผม
ผู้ให้แหน่บ่ให้แหน่ให้ก็ให้น้อย น้อยที่เห็นเงินหลาย บัดนี้ ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ญาติโยมผู้เพิ่นเฮ็ดบุญมาเนาะ
ครับผม
เฮ็ดบุญมานำก่อนแล้วหน้านั้นเด้อ ผู้เพิ่น นั่นมา
โค้งสุดท้ายได้อพี่น้องเอาเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าเลขพระครูเพิ่นบ่เคยเปลี่ยน
แม่น
เนาะ ยังเป็นตัวเดิมแม่นสิจนฮอดออกหน้าที่สุดท้ายก็ยังคงตัวเดิมเนาะพระครูเนาะ
อันนี้ก็ยังตัวเดิม
ครับผมอันนี้ยัง
ผู้ก็จะโทรมาถามก็หลายว่าเลขยังตัวเดิมบ่แนวทางยังตัวเดิมบ่
ครับผม
ผมก็ว่ายังตัวเดิม มื้อนี้ก็โทรมาถามหลายดีกว่า
ครับผม
โทรมาถามหลายว่าแนวทางยังตัวเดิมบ่ ก็ว่ายังตัวเดิมมันละบ่ไปไสมาไส บัดนี้ ตั้งแต่ฝันว่าพ่อบอกพ่ออยากสูบยา85เพิ่นมาเล่นนำเนาะ
ครับผม
พ่ออยากสูบยา85ก็เลยมียาเส้นให้เพิ่นยา85มันบ่มี
อืม
บัดนี้ก็เลย
ได้พันยาเส้นให้เพิ่น
บาดในซองยาแปดนา ก็ว่ามันมี90เนาะ
ครับผม
ต่องวดฝันขึ้นต่องวด บาดนี้ท้ายๆลงมาก็มาฝันว่าได้ไป ปู่ฤาษีบุญมีไปอุ้มผ้าไปอุ้มบ่ผ้าทองคำเนาะ
ครับผม
ก็เลยได้ไปอุ้มบ่ผ้าทองคำน้ำเพิ่น อันคืนที่สองก็แต่งกันหาไปอุ้มบ่ผ้าทองคำน้ำเพิ่นคืนที่สองคืนไหลมาไหลมา บัดนี้ มากันช่วง สองคืนลงไปหั่นฝันดีกว่า
ครับผม
ฝันว่าก็จะตั้งเข้าแห่มาแตศาลากลางบ้านแม่นบ่
โอ้เฮ็ดมาแต่ศาลากลางบ้านในหมู่บ้านเลยบ่หลวงปู่โอ้
แม่น แห่ป้าย
ครับ
โอ้ยม่วนมีฮอดสุดไทย มีฮอดนางรำมีฮอดเคียงแห่เป็นเส้นมาแต่ในบ้าน
ครับผม โอ
บักใหญ่เลยขบวนแห่เขาเจ้า
้
บักหนาหูหนาตาเลย
ครับผม
มาฮอด แห่มาบ่ายโมงกว่าๆนี่ล่ะคันบ่ายโมงกว่าๆหรือบ่ายสองนี่ คันภาษาบ้านเฮาว่าสิเป็น ภาษาบ้านเฮาว่าสิเป็นนั่น ยามหีเนาะยามเฮานอนเนาะ
ครับผมฮะครับผม
ยามหีบ่ายสองเลยว่าลงทางว่าซั่น
อืม
ลงทางขึ้นไปพุ่น เอา มาฮอดนี่คือบ่เห็นวัดล่ะว่าซั่นก็คือว่าวัดอยู่สามแยก ห้วย ว่าเขานั่นเขาเจ้าก็เลยใส่ว่าไปถามมันเบิ่งดูอยู่แถวนี้ว่าซั่นเจ้าก็เลยไปถาม มาถามลูกน้องลูกหยังมาถามซุ่มอยู่วัดนี่ล่ะว่าแม่นวัดดงนาเพิ่นบ่นี่
ครับผม
อันเพิ่นนึงก่อนผู้รู้ว่าเอาคันว่าผีคันว่ามาจากไหนคือสิบ่รู้จักวัดดงนาเพิ่น
ครับผม <laughs>
บัดนี้แห่เขาเจ้าก็เลยโค้งเข้ามา
ครับโค้งเข้ามา
โค้งเข้ามาหน้าวัดป้ายบักใหญ่ แดงครึ่งๆยกเทอเด้อเทอเด้อว่า
ครับผม
หามสองคนนี้ป้ายน่ะ หาแห่ป้ายซื่อๆเนี่ย
ครับผม
บัดนี้เขามาแห่อ้อมโบสถ์3รอบ
โอ้
เขามาแห่อ้อมโบสถ์นี่3รอบโอ้ยคนอัตตาหน้าราช
ครับผม คนเต็มวัดเลยแม่นบ่
เต็มวัดเลยคนนั่นน่ะ
โอ้ ครับผม
ม่วนเขาเจ้าก็ม่วนอยู่ของเขาเจ้าม่วนโดนม่วนโดนผู้ไปกราบย่ากราบต้นตะเคียนก็มียายกันไป
อืม ครับผม
ยายกันไปหัวคนมาได้ใส่หลายเดี๋ยวเนาะได้ออกมานั่งซ่อมเบิ่ง
ครับ
เบิดหนึ่งแห่บุบบุบมานี่หามป้ายแดงครึ่งๆๆมา
ครับผม อืม
มันเอาอยู่หน้ากุฏกับหนทางนี่บาดลัดมานี่ก็มีคน
เต็มอยู่หน้ากุฏิอีก <laughs>
ไอ้พวกเจ้าคือมาคักมาแน่ล่ะพวกเจ้ามาหยังเนาะซั่นน่ะ
ครับผม
โอ้ว่าซั่นโดนนี่เขาเจ้าจะเข้ามานี่ ว่ามีผู้หนึงเว้าว่าไปเฮาว่าสิงั้นสิค่ำเอาไปถวายเพิ่นแล้วเฮาเมื่อว่าซั่น
ครับ ครับผมอืม
เอาไปว่าคำถวายเพิ่นแล้วเมื่อว่าซั่น มันสิค่ำห้วยมันสิค่ำมายามนี้ก็เห็นแต่ผีโลด
ครับผม <laughs>
อันนี้ความฝันก็คือความฝันเนาะ
ครับผม
ฝันม่วนแน่ฝันบ่ม่วนแน่นี่คนเฮาแต่ละมื้อนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ แสดงว่าพระครูฝันดีว่า มีคนแห่มาจากศาลากลางบ้านแห่เข้ามาในวัด
แม่น แม่น
แล้วก็อ้อมโบสถ์
นี่แนว
ได้เต็มวัดอยู่ก็แสดงว่า
นี่แนวเขาเจ้าแห่มา
ที่
หา
ว่าเขาสามตัวตรงๆอีกซะบ่พระครู
นี่เขาเจ้าแห่มา
ครับผม
นี่ละ
โอ้ตัวนี้ว่าตัวที่แห่มานะ
นี่ละแห่เขาเจ้าแห่มาให้
ครับผม
บาดนี้เอ้า ผมก็ว่า10นี่มันหมายความว่าจังไดครับ10นี่เป็นเลขป้ายนะเขาว่าจังซี่แหม
โอ้10นี่เป็นเลขป้ายแม่นบ่ 10นี่
10นี่เป็นเลขป้าย
ครับผม
เอาละบาทนี่เอาละบาทนี่ผมว่า เอา เขาเจ้าแห่มาให้นี่เอา
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม
เบอร์โทรก็อยู่นั่นละ
ครับผม
เจ้าแห่มาให้ ม่วนเขาเจ้าม่วนม่วนโอ้ยจากม่วนนำเขาเจ้า ใส่โชคไทยก็มีเสียปุ๋ยแห้งก็มีแห่มาแต่ในบ้าน
ครับเอาตัวนี้ปิดไว้ก็ได้
โอ้ย
ครับผม เอา FC ครับท่านผู้ชมครับผม
ลักษณะเขาเจ้าเขียนเขาเจ้าสิเขียนแบบนี้ล่ะ
โอ้เขาเจ้าที่เขียนแบบนี้นี่ป้ายนะ
แบบนี้เป๊ะเลย
ครับผมโอ้เจ๊ยังเป็นตัวเดิมเลยเนาะพระครูเนาะ
เป็นตัวเดิมแห่ก็แห่ตัวเดิมมา
85กับ90แต่ว่าอายุป้ายนี่เป็น10บ่
เขาจะว่าเลขป้าย
เลขป้าย
10 นี่เป็นเลขป้าย
เป็น 10โอ้บนแห่ดิ เนาะ
ถ้าเขาเจ้าก็โทรมาถามหลายว่าเน้นตัวใดเลขเฮานี่ก็คือสิเน้นตัวใดก็คือสิบ่ได้ดอกนี่เลขมันก็บ่หลายตัวแล้วพอเนาะ
ครับผม
มักคันมักตัวใดหนักตัวใดก็จัดเอาโลดมันบ่พอ
ครับผมแมนถ้าชอบตัวไหน FC ชอบตัวไหน
แม่น
ฝันดีฝันเกี่ยวกับทั้งวัดกะจัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องถ้ามีเลข3ตัวก็คือ675
ฝันดี แม่น
675ก็เลข3ตัวตัดเลข6ประตูก็ได้
675นี่เป็นเลขแมวน้อย
ครับผม
กับ28นี่เป็นเลขแมวน้อย
เลขแมวหน่อยเนาะ
เป็นเลขแมวน้อย
ครับผม
เขาจะว่าเขาเจ้าก็แห่มาคือกัน
ครับโอ้เฮ็ดมาคือกันบ่พ่อครู
แม่น หรือมันเขาก็เป็นแบบนี้ล่ะนี่ แต่ว่าก็อย่าลืม ล็อกหกล็อกหลายๆประตูอันนี้ล่ะเลขแมวน้อยมันเลขงามอยู่
ครับผม นี่ครับผม
โอ้แต่ว่าเขาเจ้าก็มาม่วนคักเด้ แต่จนว่า เมื่อคืนก็เป็นฝันม่วนๆ
ครับผม
บ่เหลือกันผมเป็นม่วนๆแบบว่าเป็นนอนสบายหัวใจ
ครับผม
นอนสบายสมองบ่เหลือทางออกผมว่าคันผมฝันจังซี่ นอนบ่ได้คิดหนักคิดหยังกันแหมพอ
ครับผมบ่ได้คิดหยังก็คือแบบไหลลื่นไปเลยเนาะ
แม่นคือแบบไหลลื่นไปเลยจังซี่นะ
ครับผม เอานี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปพี่น้องวัดป่าดงละเพื่อนเฮาพระครูยังฝันดีต่อเนื่องอยู่พี่น้องผู้ชมฝันดีต่อเนื่องเลขไม่เปลี่ยนเพียงแต่เพิ่ม10เท่านั้นเนาะพระครูเนาะ
แม่น
10ที่ตัวเพิ่มเท่านั้น
เนี่ยตัวหนังสือก็เป็นสีแดงแบบนี้แหละเขาเจ้าแห่มา
โอ้เพิ่นเฮมาเป็นตรงซื้อสีแดงจึ้งครึ่งที่เรียบบ่
เขาเจ้าก็วงกลมสีไปจังซี่ล่ะ
ครับผม
เอ้าผมว่าไปนั้นคือวงกลมไปสีว่ามันเป็นเลขป้ายจ้าว่าซั่น
ครับผมโอ
มันเป็นเลข้ป้าย
เป็นเลขป้าย
แม่น
เอาท่านผู้ชมครับบ่บนกับล่างนะพี่น้อง
แม่น
จัดในนี่คือสิบ่พลาดเนาะพระครูเนาะ
เออ
อาจจะมาสามตัวบนของแมวน้อยนี่ก็ได้
แม่น
แต่อาจจะเป็นเลขล่างหรือจะเป็นเลขบนก็ได้
แม่น
นี่ครับมันในชุดนี้อาจจะเป็นบนล่างเพราะว่าพระครูก็ฝันดีตลอดตั้งแต่ มื้อแรกจนฮอดโค้งสุดท้ายพี่น้อง
แม่นคือซุงวด
ครับคือสงวดแต่ว่าเลขยังเป็นตัวเดิมฝันจังไดก็เป็นตัวเดิม ผู้ใดมาเอาไทยรัฐทีวีเพิ่นมา จากช่องไทยรัฐทีวีเพิ่นก็มาขอแม่นำโชคก็ได้ตัวเดิมคือเก่า
อืม
675 7557ก็ได้ตัวนี้พี่น้องผู้ชม
แม่น
ไทยรัฐทีวีเพิ่นก็มาจากช่องใหญ่ๆของเพิ่นน่ะมาวัดป่าดงนาเพลินเฮาเอาวัดนี้บ่แตกบนแตกล่างก็จักสิว่าไหนเนาะพี่น้องผู้ชมเนาะ
เออ
อ่ะถ้าท่านโชคดีแล้วจะเริ่มทั้งวัดกันเด้อพี่น้องเด้อพระครูเพิ่นก็ อยากจะให้ FC ทุกท่านมีจิตศรัทธา ร่วมสร้างทั้งวัดกัน
อืม
ก็ยังขาดได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม
จากกุฏิ
กุฏิเนี่ย
ก็บ่พอพระอยู่ก็ได้เฮ็ดไหม
ครับผม
อยากได้โลสิ่งมามุ่งแล้วบาด
ครับผมเนาะยัง
เออ
ตัวโค้ง กุฏิก็เรียบร้อย แต่ว่ายังขาดที่ว่า หลังสังกะสีหรืออลูซิ่งเนาะ
แม่น
ครับค่อยติดตามกันไปแล้วค่อยว่ากันไปทอดๆนึงนะพี่น้องชมเอาสำหรับงวดนี้เอาแอดจะขึ้นให้งามๆนะพี่น้องชมเนี่ยเอา พ่อครู่เพิ่นจะบ่เน้นตัวใดตัวหนึงโอ้เริ่มเบอร์โทรตัวพี่น้องเอาลงเบอร์โทรให้จักหน่อยนะครับผม
แต่ว่า ก็เป็นเลขป้ายเด้อเลข 10 เขาเจ้าวงกลมไว้
ครับผม
วงกลมไว้ให้เขาเจ้าแน่เจ้าสิลืมเลข10มัน
อ๋อเลข10เป็นป้ายเห็นบ่
เออเขาเอิ้นเลขเขาเจ้าเอิ้นเลขป้ายเลขวงกลมว่าซั่นถามเขาเจ้า
ครับผม
ผมก็บ่นอนคิดอยู่โดนอยู่นี่ว่าโอ้ยมันจะมาออก10อีกจังได๋เนาะบาดนี้
ครับผม
ผมย้านมันออกอยู่นี่ อืมเนาะแม่นบ่พ่อ
ครับผม อันนี้เป็นเลขป้ายเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แม่นเลขป้ายเขาเจ้าว่าเลขป้าย อืม น้องแมวเขาก็เป็นตาฮักแต่ว่าเอาขันให้จับโลด <laughs> บ่ฟังป้าหยัง
นี่ครับผมเอาเบิ่งกันนะครับผม
อืม
นี่ครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาดึงภาพลงมาให้มันเต็มๆหน้ากระดาษจักหน่อยเอาครับผมก็มองเห็นกันชัดเจนนะครับนาวโค้งสุดท้ายกันนะเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็จะบ่ได้มาอีกถือ ถ้า
อืม
แอดก็จะสรุปเป็นในคลิปอีกคลิปนึงอยู่ดอก
อืม
จะเอาเฉพาะ ดงนาเพลินมือเลขออกตอนเช้าเด้อพี่น้องแอดจะสรุปอีกทีนึงเอาแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม
อืม อืม อืม
ครับ ครับเรียบร้อยครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม ขอให้ FC อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนรวยๆกันนะครับให้มีเงินมีทองใส่ กันตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม
ครับ